ดิฉันเองก็มาจากที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ กลับมาเนี่ยแต่งงานกับแฟนมาแฟนก็คือ salary man ธรรมดาเอง ก็เงินเดือนก็ 5-6 หมื่นก็ถ้าถามว่าถ้ามาอยู่แบบว่าไม่ทำงานทำการอะไรเลย มันก็คงใช้ไปหมดเป็นเดือนๆหรือก็อาจจะทั้งชีวิตที่ผ่อนบ้าน อย่างเงี้ยก็ผ่อนบ้านได้หลังนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเราเห็นช่องทางไงคะแต่โอกาสน่ะมันก็ไม่มีหลายครั้งอะนะคะ ตอนที่ฉันมาครั้งแรกเนี่ยโอกาสนั่นคือว่ามันเยอะมาก เพราะว่าคนไทยที่มีวีซ่าน้อยมาก แล้วเราเองอะมีทั้งวีซ่าแล้วมีทั้งหัวการค้าด้วย มันก็เลยมา mix and match สามารถบินกลับไปเมืองไทยเพื่อจะขนของมาขายอะไรอะทุกอย่างเราทำตอนนั้น สวัสดีค่ะ ดิฉันโสภิตโนมิยาม่านะคะ หรือเรียกพี่แอดก็ได้ค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารชาวไทยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 7 สาขานะคะ แล้วที่เราอยู่ณตรงนี้คือสาขากินซ่านะคะ อยู่ในใจกลางของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะวัน
เอามาอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ 35 ปีก่อนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแต่งงานกับญี่ปุ่น ซึ่งแฟนเป็นวิศวกรนะคะ แล้วแกก็ทำงานบริษัทญี่ปุ่นทั่วไปเองนะคะ แล้วพอมาปุ๊บเนี่ยตัวเราเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นลูกของแม่ค้ามาตลอด ตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่เจนคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นมาแล้วเรามองเห็นโอกาสอะค่ะ เห็นโอกาสในช่วงนั้นว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้อันนั้นก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีทำให้เราคิดถึงตำราของที่บ้าน ตำราแรกของเราก็คือแคบหมูกับแหนม ซึ่งเป็นตำราที่ว่าเราทำเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่คุณปู่คุณย่าเลี้ยงเรามา แล้วก็คุณแม่เราก็ทำนะคะ แต่ตัวพี่เองอะยังไม่เคยได้ลงมือทำเอง แต่ช่วยเป็นลูกมือช่วยแม่ตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคิดว่าจะทำขายแล้วล่ะ ไปเห็นสโตไทยยังไม่มี ก็เลยโทรไปถามร้านสโตว่าจะรับของเราไหมเขาก็บอกอ๋อของเราประมาณไหนเราก็มั่นนะเนาะมั่นว่าของเราต้องอร่อย ก็เลยบอกว่า โทรไปถามแม่ที่แม่ให้หนูเตรียมนั่นแหละแม่ใส่กี่ช้อนกี่อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกมาเราก็รู้ละแล้วก็ผสมผสมทำเสร็จอีกวันหนึ่งไปส่งกับแฟนนะคะร้านสโตแถวชินยูกุซึ่งตอนนั้นนะร้านสโตไทยในชินยูกุมีอยู่ร้านเดียวเองอะค่ะไทยสโตนะคะพอไปส่งปุ๊บเนี่ยสามีนั่งแยกคนละมุมเลยปล่อยให้เราคุย present อาหารเรากับเจ้าของร้าน พอเขาซื้อเราหมดแล้วเราลงบันไดมาแฟนบอกอุ้ยฉันนี่โล่งใจมากเลยฉันกลัวเขาไม่ซื้อของเธอ ถ้าเขาไม่ซื้อของเธอเนี่ยถ้าเกิดฉันต้องมากินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหลังจากนั้นแล้วพอเราไปวางตลาดปุ๊บผลตอบรับดีมากทุกคนบอกทำไมอร่อยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแคบหมูก็ไม่มีเราก็หัวใสแล้วว่าแคบหมูเนี่ยบ้านเราทำอยู่แล้ว เราหาหนังหมูจากอุเอโนะมาเราก็มาทำขายพอจากนั้นก็เป็นปากต่อปาก พอร้านสโตชินยูกุมีร้านสโตใกล้เคียงไม่มีร้านแถวโยโกฮาม่าไม่มีทุกคนก็ ติดต่อเข้ามา ว่าอยากซื้อเราก็ผลิตอะค่ะตอนนั้นทำแบบนี้ประมาณปีครึ่งอะนะคะเราก็ดูตลาดตลอดเพราะส่งร้านแต่ละร้านน่ะโอ้ตอนนั้นแบบจากแฟนที่แบบทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์อะเนาะเราทอดแคบหมูเนี่ยเขาต้องกลับมาช่วยเราอะนะคะทั้งทำแคบหมูทั้งหั่นหนังหมู เขาถอดเนคไทออกอะนะคะแล้วหั่นหนังหมูค่ะยังเป็นภาพจำอยู่เลยตอนนั้นเราพักบ้านพักของบริษัทอะนะคะก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรมากแล้วก็เจอกับว่า ทำให้ข้างห้องอะเหม็น <laughs> เพราะเราทอดแคบหมูไงคะ ค่ะก็เริ่มจากตรงนั้นพอเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยปีกว่าที่เรามีประสบการณ์ในการส่งตามร้าน store ต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเรามองเห็นแล้วว่า ร้านอาหารไทยในนี้ทำไมเป็นไปได้แน่นอนแล้วก็มองตลาดว่าเราอ่านขาดกว่าเขาคือเขาจะเป็นคาราโอเกะกับ store เรามองว่ามันไม่ใช่ชีวิตจริงคนเรามันต้องทานข้าวแกง นะคะคนที่จะดำรงชีพได้คาราโอเกะมันเหมาะสำหรับไปเที่ยวไปอะไรเวลาเรามีเงินแบบไป enjoy life นะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นร้านข้าวแกงทำแนวร้านข้าวแกงเลยค่ะเปิดครั้งแรกครึ่ง store กับครึ่งข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยว พอเราทำปรากฏว่าทุกคนบอกอร่อยอีกขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยขึ้นชื่อของเราเปิดที่โยโกฮาม่านะคะตอนนั้นนะคะปรากฏว่าร้านขึ้นชื่อของในเมืองโยโกฮาม่าเลยค่ะ ก็ทำอยู่ตรงนี้มาเนี่ยทำลักษณะแฟนก็ทำงานบริษัทอยู่นะคะ ทำเองก็อาศัยจ้างคนนั้นคนนี้ช่วยบ้างก็อยู่ประมาณเกือบ10 ปี
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึก
เรามองตลาดแล้วว่าคนไทยเริ่มน้อยลงตอนนั้นเขากวาดคนไทยอะนะคะคนไทยมาลักษณะตอนนั้นแทบจะไม่มีวีซ่ากันคือหนีวีซ่า เรามองแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนตลาดแล้วล่ะฉะนั้นต้องเป็นเกาะตลาดจับตลาดญี่ปุ่นดีกว่า ซึ่งร้านไทยในญี่ปุ่นตอนนั้นที่ร้านไทยที่สมบูรณ์แบบมีน้อยมากแล้วร้านต้มยำกุ้งหม้อละ 2,000 เยนสมัยนั้นนะคะ 1,500 เยนนี่ถูกสุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกแฟนว่า เธอออกจากบริษัทมาไหมถ้าเธอออกบริษัทมาเนี่ยเธอมาช่วยฉันเนี่ยเราก็จะทำได้แต่เขาเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเขาอะนะคะเพราะตัวเขาเองอะ คนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเริ่มงานก็เริ่มตั้งแต่จบใหม่ๆถ้าออกกลางคันเนี่ยอนาคตตอนนั้นคือแทบจะขึ้นเลเวลเป็นหัวหน้าเป็นอะไรแล้วอะถ้าออกมาแล้วจะไม่มีโอกาสเข้าไปเริ่มใหม่ในบริษัทได้แล้ว ก็เลยปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไรเราก็พอมีทุนอะเนาะอย่างมากเราก็ทำกัน2คนขาดทุนก็เงินเราที่หามาได้มันก็หมดแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจออกมาแล้วมาเปิดร้าน CHAO THAI สาขาชิบูย่าหลังจากนั้นก็กินซ่าเดิมทีไม่ใช่ร้านนี้ค่ะเป็นร้านในตึกเก่าของโตชิบ้าแต่ปิดไปแล้ว แล้วก็มาเปิดคาวาซากิเปิดโยโกฮาม่าเปิดอะไรตามๆมาค่ะแล้วก็ พอนานๆเข้าเนี่ยระบบของ CHAO THAI โยโกฮาม่าร้านแรกเนี่ยซึ่งมันเป็นร้านข้าวแกงอะไรก็ต้องปิดตัวลงเพราะว่าอันนั้นมันต้องอาศัยว่าเราต้องลงทุนไปทำเอง ซึ่งเราต้องดูอยู่ดูแลลูกค้าอะไรตลอดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะมอบให้เหมือนว่าเป็นทีมงานหรือเป็นกุ๊กอะไรเหมือนระบบร้านอาหารที่ทุกวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยปิดไปตอนนี้ก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำ catering ให้กับ สถานทูตและหน่วยงานต่างๆนะคะงานเลี้ยงต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นปิ่นโต แล้วช่วงปีนี้น่าจะมีอีก2โปรเจกต์อะค่ะที่จะเปิดนะคะ ซึ่งเป็นปินโตในโยโกฮาม่าแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นนาริตะค่ะของเรายังเป็นไทยแท้ตลอดนะคะของเรายังเป็นไทยแท้และสูตรของเราอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะขึ้นชื่อมากก๋วยเตี๋ยวไส้อั่วอีกหลากหลายเมนูนะคะเราจะรักษารุ่นสู่รุ่นอย่างที่เรียนให้ทราบค่ะว่ากุ๊กต่อให้คุณมาจากไหน100แห่ง100คนพันคนมันก็มี100สูตรพันสูตรนะคะเราจะต้องมา train จากร้านของเราโดยตรงว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะอะไรแล้วเรามีครัวกลางค่ะ ครัวกลางของเราเนี่ยเราจะผลิตทุกอย่างที่ครัวกลางแล้วก็ส่งไปตามร้านต่างๆของเราแต่ละสาขาอย่างข้าวเราก็จะเน้นข้าวไทยเราจะไม่เลยกับข้าวแบบว่าอาหารไทยกับข้าวญี่ปุ่นเรารับไม่ได้เราเป็นคนไทยอะค่ะ อย่างเช่น ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยเราไปเจอบางร้านเนี่ย ใส่แครอทอย่างเงี้ยเราก็มันไม่ใช่นะอย่างนี้ของเราจะไม่มีค่ะเราจะเน้นเรื่องนี้ แล้วจะรุ่นสู่รุ่นของเราก็คือจะอย่างเงี้ยบอกกันว่าไม่ได้อันไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้จะมาแบบว่าเพื่อความสวยงามนะเพื่ออะไรเนี่ยเราไม่ให้เลยค่ะเรารักษาความเป็นไทยมาก เดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นทานอาหารไทยเก่งมากใช่บางคนบอกเลยนะขอเผ็ดเราก็จะให้มีในเมนูให้เลือกนะคะว่าพริกกี่เม็ด1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดนะระดับไหนคุณก็เลือกชี้มาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยรวมก็คือว่าจะไม่เน้นหวานนะคะคนญี่ปุ่นนะคะไม่เหมือนฝรั่ง ไม่ชอบหวานค่ะก็คือเป็น original ไทยเลยค่ะบางครั้งอย่างแม่บ้านหรือคนที่แต่งงานกับคนญี่ปุ่นก็มาทานก็บอกว่ารสของเราไทยแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังเคยมีนะคะที่ว่า ไปร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งเขาค่อนข้างจะขึ้นชื่อมากในญี่ปุ่นนะแต่เจ้าของไม่ใช่คนไทยนะวันนั้นเราก็ลองถามน้องดูว่าน้องใครทำคะอาหารเนี่ยเขาบอกกัมพูชา หมายถึงกุ๊กของเขานะเราก็อ๋ออะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่ของเราไม่ค่ะเราจะไทยจริงๆค่ะกุ๊กแล้วก็เรา apply มาจากเมืองไทยเอง
ใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขจะไหวขอบคุณที่อยู่
จริงๆแล้วนะคะที่ชื่อชาวไทยเนี่ยแรกเริ่มก็คือความที่เราเปิดเป็นร้านข้าวแกงกับร้านสโตไทยเนาะเราอยากสื่อว่าร้านเราเนี่ย เป็นของคนไทยทุกคนนะแล้วมีทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับไทยอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นชื่อนี้ตั้งแต่เดิมแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าลูกค้าติดชื่อนี้แล้ว พอเราเปลี่ยนมาแล้วรูปลักษณะ restaurant หรืออะไรก็ตามเราก็ยังใช้ชื่อนี้อยู่ ก็สื่อในความเป็นไทยค่ะไทยแท้ๆว่าทุกคนเป็นคนไทยแล้วหลักๆในการดู ส่วนมากนะคะอาหารไทยเนี่ยจะเหมาะกับคนวัยรุ่นจนถึงกระทั่งวัยทำงานจะไม่เหมาะกับคนแก่หรือคนสูงอายุเพราะว่าอาหารไทยเราเป็นในความรู้สึกคนแก่หรือคนรุ่นที่ เจนอื่นๆจะมองว่าเผ็ดใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็จะขายในตัวเมืองอาจจะเพราะว่าอยู่แบบ อยู่สองเมืองนี้มากกว่าอยู่โตเกียวกับคานากาวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะหาในหนึ่งเราจะพิจารณาจากใกล้ออฟฟิศ ใกล้ออฟฟิศใกล้สถานีรถไฟ เพราะมันจะได้กลุ่มปุ้มก็เป้าหมายเลยเพราะว่าลูกค้าออฟฟิศเนี่ยชอบทานอาหารไทยแล้วก็หลังจากเลิกงานอีกถ้าเราได้ใกล้สถานีรถไฟเนี่ยก็คือดื่มอะไรก็ได้แล้วก็คุณสามารถนั่งรถไฟกลับ อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ากฎหมายในการขับรถดื่มแล้วขับไม่ได้อันนี้เรื่องสำคัญเลยค่ะเราถึงจะหาแต่ละร้านของเราต้องเป็นย่านที่ว่าธุรกิจหรือใจกลางอย่างกินซ่านี่คือใจกลางเลยนะคะและอย่างชิบูย่าอีกเรามีอีก2สาขาที่นั่นอย่างคาวาซากิเราก็มี2และโยโกฮาม่าทุกที่ของเราก็คือเส้นของรถไฟ ขึ้นได้คุณเมาแค่ไหนคุณจะดึกยังไงคุณก็กลับบ้านได้อะไรแบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย และเป้าหมายของเราก็คือขายให้คนทำงานค่ะถ้าวันเสาร์อาทิตย์อย่างบางที่นะคะวันเสาร์อาทิตย์ได้เงียบนี่แฟนก็จะไม่เลือกเปิดเราจะชอบเสาร์อาทิตย์มีคนมาช้อปปิ้งมากินอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับ มันเป็นอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะยอดขายก็จะบูมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเสาร์อาทิตย์เงียบนี่เราจะไม่พิจารณาที่ตรงนั้นเลยอะค่ะอันที่จะทำให้ร้านอาหารไทยเนี่ยให้คนญี่ปุ่นมาทานเนี่ยเราต้องทำราคาพอๆกับราคาอาหารญี่ปุ่นแต่ก่อนนะคะสมัยเปิด35 ปีก่อนเนี่ยในรูปแบบ restaurant แล้วนะคะของร้านขายให้คนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเราจะขายแค่ราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย700 เยนเองสมัยนั้นแต่ตอนนี้ไม่ได้ราคาทุกอย่างมันแพงเพิ่มเป็น1,000 เยนก็ยังถือว่าราคาโอเคอยู่นะคะเพราะว่า กลางวันเนี่ยเราจะเน้นว่า ไม่แพงและเหมาะกับพนักงานออฟฟิศว่าไม่ต้องห่อข้าวจากบ้านมานะไม่ต้องเป็นภาระในการหิ้วห่อนะมาทานที่นี่ทานใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเย็นพอเขาติดใจอาหารกลางวันแล้วเนี่ยตอนเย็นก็เหมาะกับสังสรรค์เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็เหมาะกับครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะ ใช้เหตุ พิจารณาทุกๆด้านประมาณนี้ในการเลือก สถานที่ในการตอบโจทย์ ปกติแฟนนี่ถ้าได้ที่เนี่ยแกจะใช้ระยะเวลาในการ survey ด้วยตัวแกเองเป็นเดือนนะคะ มานั่งดูแทบ เขาจะจับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอย่าง real estate ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสนอที่ให้เราแต่ละที่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าวินาทีเนี้ย หนึ่งชั่วโมงอ่ะ มีคนช่วงไหนอะไรเขาจะมีสถิติให้เราดูเลยค่ะมันก็จะทำให้เราตัดสินใจอะไรง่ายแล้วเราเองก็ต้องมาดูด้วยตาด้วย ว่าชั่วโมงไหนนะคนมาพลุ่นพล่านชั่วโมงไหนชั่วโมงไหนเงียบอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะประมาณกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขวัน
ของเรานี่อย่างน้อยของเรากุ๊ก3คน ของเรานะคะต่อ1ครัวกุ๊ก3คนแล้วก็นอกนั้นก็จะมีผู้ช่วย kitchen hand อะไรอย่างเงี้ย ของเราจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเนี่ยถ้ากุ๊ก1คนอยู่ไม่ได้ ยังไงก็คุมไม่ได้ ก็ตอนนี้ชาวไทยก็จะมีทั้งหมดอยู่ทั้งกุ๊กทั้ง เฉพาะ work permit ที่เราทำให้นะก็40กว่าคนนะคะเพราะว่าอย่างของเราเองอ่ะเรามีการแบบมาถึงปุ๊บเราจะปรับสอนใหม่นะคะว่าสูตรของเราอย่างนี้นะขอให้คุณนะรู้จักกระทะใช่ไหมคุณมีประสบการณ์จริงนะแต่ว่าเรื่องรสชาติเรื่องหน้าตาอาหารนะเราจะต้องมา train กันใหม่ใช่ค่ะแล้วกุ๊กที่จะเรา apply มาจากเมืองไทยตลอดสำหรับเรานะคะตั้งแต่ทำมา35 ปีเราไม่เคยรับในนี้บางทีเราก็เจอขโมยไปอะไรเงี้ยถามว่าเราลำบากไหมเวลาเราเสียคนไปเราก็โอเคแต่เราก็ยอม ยอมที่ว่าจะ apply มาให้ใหม่แต่ก่อนเรามองไปอย่างนี้ค่ะเราอยากให้โอกาสคนไทย ที่ว่าอยากมาทำงานต่างประเทศแล้วมาเจอกับนายจ้างโดยตรงไม่โดนหลอกไม่ต้องเสียอะไรที่แบบมากมายขนาดนั้นเสียตามจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่เรามาตกลงกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากกุ๊กอะนะคะ สมัยก่อนมันมีสองแบบนะคะแบบ A คือกุ๊กอะผ่านงานมา10 ปี กับแบบ B กุ๊กผ่านงานมา5 ปีกรณีแบบ B เนี่ยถ้าผ่านงานมา5 ปีเนี่ยต้องสอบใบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มันจะมีใบอะนะคะมีใบให้เลยซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้ากรมพัฒนาฝีมือแต่ละจังหวัดเปิดช้าเนี่ยน้องๆพวกนี้สามารถหันไปสอบไปเรียน มันจะมีครัววันดีที่หนึ่งนะคะแล้วก็โรงเรียนเปิดใหม่โรงเรียนเกรซอะไรนี่แหละคือที่เขาได้รับ จาก กระทรวงแรงงานนะคะเมื่อไปสอบที่เขาก็ได้รับวิทยาฐานะเท่ากันใบเดียวกันเพียงแต่ว่าอันนี้ไปสอบก่อนสอบก็จะอบรมเราสัก2 วันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือของคน5 ปีนะคะแล้วก็มา apply แต่ตอนนี้มันปัญหามันมีจากการเรื่อง apply นะคะแต่ก่อนเนี่ยการ apply เนี่ยใช้เวลาแค่3 เดือนอย่างมากก็4 เดือนถ้าเอกสารไม่สมบูรณ์แบบแต่เดี๋ยวนี้ปาเข้าไป 8-9 เดือน เพราะว่า immigration ที่เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 มาเนี่ยเขาเปิดวีซ่าอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทำให้น่าจะงานเขาล้น ขอแต่ละครั้งนี่คือถ้ากับขอปีนี้เผื่อปีหน้าเลยค่ะ <laughs> apply อะนะคะฉะนั้นในการจะนั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกันในการเปิดร้านใหม่นะแต่เราอาศัยว่าเราเองก็พอจะมีทีมอยู่อะดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือดึงในทีมเราอะนะคะ ก็จะเปิดก็ยังสู้อยู่ค่ะว่าจะเปิดอยู่เพราะว่าถ้าพูดถึงว่ามันเยอะเกินมากเลยล่ะตอนนี้แต่อาศัยว่าเราเป็นร้านเก่าแก่ เหมือนกับว่าเราเดินทางนี้แล้วอะเนาะเราก็ อยู่ในกลุ่มที่ทำตั้งแต่ต้นๆมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วสำหรับเราแต่ถ้าคนใหม่มาตอนนี้ยอมรับว่ามันยากแล้วโอกาสเสี่ยงที่ว่า จะไปต่อหรือว่าจะรอดเนี่ยมันต้องใช้หลายๆแบบองค์ประกอบจริงๆค่ะโดยตัวเราเองหนึ่งตัวตนก่อนละสองเนี่ยก็อย่าไปหวังว่า เราได้กุ๊กจากร้านนั้นกอร้านขอมา ร้านกอร้านขอเขาทำแล้วเขาโตเร็วนะเราอาจจะโตเร็วโดยพึ่งกุ๊กอันนี้ก็ถือว่าคิดผิดนะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะคุณต้องคิดได้ก่อนที่คุณจะจ้างคนอื่นมาคุณก็ต้องคิดได้เร็วกว่า step หนึ่ง ไม่ใช่ว่าหวังไปพึ่งกุ๊กทั้งหมดซึ่งมันมีความเสี่ยงมากตอนนี้ปัจจุบันก็ เจอปัญหาแย่งกุ๊กกันนะคะ แย่งกันแบบ แย่งมากๆเลยค่ะแบบว่าอย่างเช่นร้านที่อยู่ตัวแล้วเนี่ยร้านใหม่เปิดมีความหวังว่าฉันไปดึงกุ๊กจากร้านนี้มานะฉันก็คงโตได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แต่ทางเราไม่เคยรับกุ๊กในนี้ค่ะ
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุขว่าขอบคุณที่อยู่
เราเชื่อว่าเรามาจากเมืองไทยดีกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเชื่อแล้วก็ตอนนี้ น่าจะภายในอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์มีอาจารย์จากที่แบบที่โรงเรียนของเขาอ่ะน่าจะเป็นโรงเรียนเกรดหรืออะไรสักอย่างนะคะที่กรุงเทพอาจจะเอ่ยชื่อผิดแต่เป็นโรงเรียนที่ได้ รับมาตรฐานจากกระทรวงนี่แหละค่ะก็จะเข้าขึ้นมาแล้วก็ จะทำ MOU กันแล้วว่าต่อไปเนี้ยแล้วอยากจะให้สนับสนุนให้โรงเรียนเนี้ย ลงประชาสัมพันธ์ในญี่ปุ่นเยอะๆคุณต้องการกุ๊กคุณมาเลยแต่ของเขาไม่ใช่โรงเรียนนะคะของเขาสำหรับคนที่จะไปต่างประเทศและอาจจะวุฒิตรงนั้นไม่มีซึ่งทุกคนมีใบผ่านงานมาหมดแล้ว เขามีใบผ่านงานแล้วเพียงแต่ว่ามาสอบใบรับรองอย่างเงี้ยคุณสามารถไปเลือกใครก็ได้ได้เลยในเขามีให้ตลอดอย่างเงี้ยอยากให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ว่า ไม่ตันไงฮะเวลามีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราน่ะบางทีเราก็เจอแบบโอ๊ยเอาใครมาอีกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย จะไปหาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะมีให้แล้วต่อไปนะคะซึ่งว่าหลายๆร้านเจอมาแล้วว่าเจอคนในเนี้ยไม่ค่อยน่ารักบางทีก็ทิ้งกระทะทิ้งอะไรไม่มาทำงานอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจเพราะเราเป็นหัวอกเจ้าของร้านเหมือนกันนะคะ แต่ของเราถามว่าเจอไหมก็เจอแบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอย่างจาก100 คนเนี่ยก็อาจจะ ไปสัก 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ย 5% ได้ของเราอะนะคะประมาณ 5% แต่จริงๆเราจะตกลงกันตลอดว่า ถ้ามาอยู่กับพี่แล้วนะถ้าไม่อยากอยู่กับพี่ลาออกอย่างเป็นกิจลักษณะแล้วก็เคลียร์ตัวเองเลยคือว่าจ็อบออกประเทศไปแล้วก็มันจะมีบัตรของบัตรเขาเรียกว่าบัตรต่างด้าวนะไกยินโทรกโช ถ้าบัตรนั้นคืนให้ตม.ที่สนามบินเราทุกอย่างภาระเราก็จบ ทุกอย่างมันก็เคลียร์แต่ถ้าอย่างอยู่ในร้านอย่างร้านของเราเนี่ยมันจะมีเลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับลูก กับพนักงานนะเราดูแลประมาณไหนประมาณไหนเราจะมีทุกอย่างให้ค่ะมีในสัญญาจ้างงานอยู่แล้วแล้วสัญญาเนี้ยก็จะ ทำให้ถูกต้องเพราะเราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างอะค่ะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีแรงงานนะฮะท่านไปทานข้าวที่ร้านด้วย แล้วท่านก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปี 19 มาเนี่ยมันมีวีซ่าใหม่ออกมานะคะเผื่อจะได้ไปเผยแพร่บอกน้องๆน้องๆที่อยู่ประเทศไทยนะคะมันมีวีซ่าเขาเรียกว่าทักษะ โทโกเดี๋ยวนะโท กิโทโกกุกิโนะอะไรนี่อะไรสักอย่างนะภาษาญี่ปุ่นนะก็มันแปลว่าทักษะมันมีหลายประเภทมาก ซึ่งจริงๆแล้วน้องเนี่ยที่อยู่ประเทศไทยสมมุติว่าอย่างเพศที่แบบชอบภาษาญี่ปุ่น หรือเรียนมาบ้างจากม.4 ม.5 หรือประเภทเรียนจากหนังสือการ์ตูนให้สอบว่าระดับ โนโรคุชิเก้นของญี่ปุ่นให้ได้ N4 อย่างต่ำนะคะ N4 เสร็จแล้วไปลงทะเบียนสอบทักษะด้านอาหาร เขาเรียก food เขาจะเรียก food test อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะประเภทของมันนะคะมันอยู่ในกลุ่มนั่นแหละกลุ่มวีซ่าทักษะฝีมือนั่นแหละแล้วน้องกลุ่มนี้ปุ๊บถ้าสอบได้2ใบเนี่ย น้องๆสามารถหางานทำในประเทศญี่ปุ่นได้เลย ซึ่งจะติดต่อบริษัทพี่มาก็ได้อันนี้ถือว่าติดต่อกับนายจ้างโดยตรงค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพงแล้วมันจะมีบริษัทจัดหางานที่บนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเปิดที่เมืองไทยด้วยส่งมาอีก ซึ่งน้องๆเนี่ย สามารถมาทำงานซึ่งได้เงินเดือนก็เป็นชั่วโมงบ้างเป็นอะไรบ้างมันก็อยู่ค่าครองชีพอะไรเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอะค่ะอย่างน้อยน้องๆก็เหลือประมาณ 30,000 เยนตอนนี้เงินมันถูกเนาะ 30,000 เยนไว้ก่อนเพราะมันแค่20 บาท นะคะถ้าเงินมัน 30-40 มันประมาณ 150,000 เยนอะเหลือได้อะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่า กินอยู่อะไรต่างๆแล้วนะคะอันนี้เป็นอีกวีหนึ่งค่ะต้องฝากบอกต่อน้องๆที่เมืองไทยนะคะ ถ้าอยากมาจริงๆอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเลยหาคุณวุฒิหาคุณสมบัติให้ครบก็คือสอบ N4 ซึ่ง N4 เนี่ยเรียนประมาณ 6 เดือนก็สอบได้ เรียนเองก็ได้หรือเรียนออนไลน์ก็ได้หรือเรียนจากการ์ตูนก็ได้ นะคะและแต่ว่าขอให้ไปสอบซึ่งประเทศไทยเราสอบทุกเดือนนำมาอยู่ที่นี่เต็มเลยนะคะ แล้วเขาค่อนข้างจะเป็นแรงงานแบบไปตามที่ต่างๆเราจะเจอ ซึ่งญี่ปุ่นตอนนี้เจอปัญหาเรื่องแรงงานนะคะ เพราะว่าแรงงานน่ะ แรงงานประเภทเนี้ยเด็กไม่ค่อยอยากทำกันละไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีทำให้ต้อง import แรงงานจากไทยจากเวียดนามจากเขมรแต่กลุ่มเวียดนามจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่และดีมากเลยค่ะ นะฝากบอกน้องๆคนไทยนะว่ามีหลายคนแต่ก่อนเนี่ยจะไม่ให้โอกาสแต่ว่าคนที่เป็นกุ๊กจริงๆอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นคนจบคหกรรมมาแล้วก็มาทำงาน5 ปีอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้มีทางเลือกแล้ว
ชีวิตใหม่มาแล้วเติมเต็มความฝัน ทุกวันยังไงก็ได้รู้สึกมันสุดจะว่าคนที่อยู่
โดยที่เราเป็นเด็ก ต่างจังหวัดอะเนาะเชียงใหม่ก็จริงแต่ก็ยังชานเมืองสมัยนั้นนะเนาะแล้วเราก้าวมาถึงจุดนี้มาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะมันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะคะว่า อยากให้ทุกคน ดูตัวดิฉันเป็นตัวอย่างนะคะว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรารักแล้วเราพยายามทำเนี่ยนะคะและซื่อสัตย์เนี่ยเราโตได้จริงๆนะคะและทุกวันเนี่ยอย่างชาวไทยเนี่ย ยังมีการสำนึกรักบ้านเกิดตลอดเราจะใช้เงินกำไรจากการทำธุรกิจของเราตั้งแต่เราเป็นร้านเล็กๆมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันเราจะมีการตั้งแต่ชาติศาสนาองค์โรงเรียนการศึกษาเราจะ นำผลกำไรตรงนี้กลับไปตอบแทนบ้านเกิดคือคิดตลอดว่าถ้าไม่มีอาหารไทยอาหารรสมือแม่เราคงไม่มาถึงจุดนี้เราคงไม่สามารถที่จะว่าดูแลพนักงานได้ดูแล ครอบครัวแล้วก็ สร้างให้คนรู้จักว่านี่คืออาหารไทยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลูกก็จะมาสานต่อละ แล้วความที่ลูกอ่ะก็โตแกเป็นลูกครึ่งอะนะคะ และคนที่สองเนี่ยแกเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ไปต่ออินเตอร์ที่แกเรียนอินเตอร์ที่ไทยแล้วก็ไปต่ออังกฤษ แล้วแฟนแกก็จบอังกฤษด้วยกันแล้วรู้สึกสองคนนี้เขาจะรักอาชีพนี้ แม่ก็เลยแบบเราก็ต้องผลักดันต่อจริงๆถามว่าเสียดายว่าเราเสียดายเพราะเราอยู่ตรงนี้มาตลอดเนาะอยู่ตั้งแต่ร้านอาหารไทยไม่มีใครรู้จัก จนตอนนี้ร้านอาหารไทยมีเกิดทุกคนญี่ปุ่นก็มาทำรสชาตินี่ก็อาจจะไม่ตรงปกบ้างเลยสารพัดค่ะตอนนี้ควบคุมแทบจะไม่ได้แล้วค่ะแต่ก่อนยังคุมได้เพราะว่าสถานทูตจะ ให้ความสำคัญด้านนี้มากเนาะก็แนะนำมีอะไรต่ออะไรสมัย30 กว่าปีก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนมีสิทธิ์เปิดโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นรักประเทศไทยไปเรียน 6-7 เดือนบ้าง เปิดมาเยอะมากเลยค่ะถามว่าคู่แข่งก็เยอะในการทำธุรกิจนะคะ แต่โดยที่ว่าเราใจรักมากกว่า DNA เราเป็นแบบนี้มากกว่าก็สู้ตลอดนะคะนี่คือความภาคภูมิใจจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนว่า ไม่ว่าจะไปอยู่ที่แห่งไหนก็ตามอะเนาะไม่ว่าเราจะเรียนจบสูงไม่สูงก็ตาม ขอให้มีความตั้งใจและค้นหาตัวเองให้เจอว่าเรารักอะไรอะนะคะ แล้วก็มานะทำสิ่งนั้นด้วยใจรักและซื่อสัตย์กับทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่เป็นคนโกงคนอะไรอย่างเงี้ย รับรองว่ารุ่งเรืองค่ะ